กราบสวัสดีค่ะแม่ตุ๊กนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆนะคะออกมาที่ไร่ไร่อ้อยค่ะ แล้วก็เข้ามา ป่า ป่าอะไรป่าหน่อไม้ข้างสวนเรานี่เองค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูหน่อไม้ของแม่ตุ๊กนะ เมื่อกี้ก็หักได้ไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะ <laughs> เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ อันนี้คือพื้นที่ด้านในนะคะ พื้นที่ด้านใน ป่า หน่อไม้เนาะ มันมีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดกอค่ะนะคะ นี่เดี๋ยวจะเข้าไปดูเอาหน่อหน่อที่ยาวๆหน่อยนะคะ เราจะไปต้มอัดไว้ ไว้กินช่วงหน้าแล้งที่มันไม่มี เราก็จะจง เหลือ เราจะจงจะเหลือไว้หน่อที่ เราจะเก็บไว้ทำท่อนพันธุ์ต้นพันธุ์ต่อไปเนาะ เดี๋ยวถ้าเราเอาหน่อมาหมด เดี๋ยวมันจะไม่มี ต้นพันธุ์เนาะ เราก็จะเลือกเอา แต่จริงๆถ้าเราตัดไม่ไม่จำข้างล่างเดี๋ยวเขาก็ยาวขึ้นเดี๋ยวก็แตกแหน่งขึ้นมา อีก เราเอาตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ หักลงมาค่ะ นี่ จะได้ความยาวประมาณศอกหนึ่งศอกครึ่ง นะคะ ไป ไปต่อตรงนี้ก็มีนะคะ แต่เราไม่เอา เราจะให้เขาเป็นท่อนต้นพันธุ์ตรงนี้นะคะ ปล่อยไว้ ไปดูด้านใน ด้านในนี้ก็ ก็มาเรื่อยๆค่ะ อันนี้กินทุกปีหาทุกปีได้ทุกปีนะคะ นี่ตรงนี้เห็นไหมคะหน่อเบลอเลยค่ะ มันเพิ่งออกนะคะ นี่เพิ่งออก เพิ่งมีขึ้นมานะคะนี่ค่ะ ด้านใน นี่ เพิ่งมีขึ้นมาเห็นไหมคะนี่ ด้านในนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้เพิ่งมี หน่อเล็กๆเยอะค่ะเดี๋ยวเราจะเอาหน่อใหญ่ไป เนาะที่มันเราจะไป ทำอาหาร เก็บไว้กินช่วง นี่ ก็ตัดเอาประมาณนี้ ความยาวก็จะประมาณนี้ นะคะ วางไว้ ประมาณสิบกว่าหน่อเอาไปสิบกว่าหน่อพอเอาไว้เขาเจริญเติบโตให้ให้คนอื่นได้มาเอาไปบ้างเนาะ แล้วก็แบ่งๆกันไปกิน นี่ไม่ลองจะทำปลวกเยอะนะ นี่ ไปดูด้านในกันค่ะ มันเพิ่งเกิดก็มีนะ นี่ค่ะ นู่นด้านในมันก็มี อ่อนๆเลยด้านใน ดูขออนุญาตเอาข้างใน เห็นไหมคะ นี่ จริงๆแล้วไม่ต้องอยากไปหาหน่อไม้ไร่นะ ตัดตรงนึง ได้ตรงนึง ไม่เป็นไร อืม ไป ไปดูฝั่งนู้นกัน เอาไปต้มสักหม้อใหญ่ๆเนาะ แล้วเราก็เอาใส่ถุงไว้ไว้กิน ช่วง ฤดูที่มันไม่มีเห็ดแล้วค่ะ น่าจะเป็นไงนะคะ ก็จะมีหน่อยาวแล้วนะคะนู่นค่ะ เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้กัน เกิดใหม่ก็เยอะค่ะนี่ค่ะ นี่เห็นไหมมีฝนอยู่ก็มี การเจริญเติบโตเรื่อยๆถ้ามีฝนนะนะคะ นู่นด้านนู้น นะคะไปเราไปเอาหน่อไม้กัน หน่อนี้ก็เอาได้นะ โผล่ขึ้นมาใหม่ เห็นไหมคะโผล่ขึ้นมาใหม่ก็มี ไม่ได้ปิดไว้เอาหน่อใหญ่ไป หน่อใหญ่หน่อยาว ไม้ไผ่เก่าๆผุๆเยอะแยะเลยค่ะ อ๋อยังแข็งอยู่เอาหน่อสูงหน่อยแล้วกัน นี่ประเภทนี้ เห็นไหมคะหน่อสูง อืม ปีที่แล้วแม่ตุ๊กก็มาเอาไปอัดไว้นะคะ ถุงละสามหน่อ กำลังพอกินค่ะถ้าใส่เยอะกว่านั้นมันจะเหลือไงเวลาทำอัดใส่ถุงวิธีการทำก็แม่ตุ๊กก็ไปปอกแล้วก็ไปต้ม ต้มนะคะให้สุก ไม่เปลี่ยนน้ำนะ ต้มน้ำเดียวแต่ใส่น้ำเยอะๆ พอเขาสุกเราก็เอาใส่ในถุงตอนที่ยังร้อนๆนะคะ นะคะ มันจะทำแบบสุญญากาศเนาะ แล้วทีนี้เวลา ทำแบบสุญญากาศมันจะเก็บได้นานไงมันจะไม่เสีย ไม่ต้องไม่ได้มัดห้อยนะคะก็คือ ต้มสุกแล้วก็วางเรียงเรียงเรียงเป็นถุงเลยค่ะ นะคะนี่ หน่อยาว เราตัดตรงนี้เลย จิ้มเข้าไป แล้วก็หักโน้มลงมา นี่ ได้ละ กอนี้ก็จะเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวแต่เราก็จะ ปาดเอาเฉพาะตรงนี้ เดี๋ยวให้เขาได้มีโอกาสแตกแหนง ด้วยค่ะ เขาจะได้เป็นท่อนพันธุ์ต่อไปเนาะ อันนี้ก็ยังปล่อยให้ยาวไปเรื่อยๆนะ นะคะตรงตรงนี้เอาได้ละ เห็นเลยค่ะ ยิ่งง่าย ยุงเยอะ ป่าไผ่นี่ก็จะยุงเยอะเราก็จะจ่งเหลือบาง บางหน่อไว้นะคะ เพื่อที่เขา อาจจะเจริญเติบโตต่อไปเนาะ บางหน่อแล้วก็เอาไปได้เลยค่ะ ขอทะลุโลกตรงนี้เห็นไหมคะสองหน่อยังเล็กอยู่เราก็ไม่เอา เราจะเอาหน่อใหญ่ๆหน่อย หน่อไหนที่มันอยู่ด้านในสุดแล้วก็ออกก็ได้ค่ะเพื่อเขาจะได้ขยายกอไปข้างนอกเนาะ ไม่เอาก็ได้ปล่อยให้เขาเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ใส่ไว้บ้าง เอาไม่หมดนะคะ อืมมาฝั่งนี้ดูสิ ฝั่งนี้ก็เยอะนะคะเห็นไหมคะ นี่ เริ่มแตกหน่อ เห็นไหมคะนี่ แต่หน่อขนาดนี้เรายังไม่เอา เราจะเอาหน่อที่ยาวหน่อยประมาณพวกรุ่นนี้ นะรุ่นอย่างนี้ไม่เอานะคะ ไปค่ะจัดการ จัดการ กรีด สูงหน่อย แล้วก็หักโน้มลงมา อืม ด้านใน นี่ค่ะ สามหน่อ ทีนี้ เอาโยนลงไป เราจะมาดูด้านล่าง เอาหน่อยาวนี้ก่อน เดี๋ยว จิ้ม แล้วก็ดึง หน่อนี้ก็เอาได้นะคะแต่เนี้ยเก็บไว้ก่อนเผื่อมีคนจะเอาไปกิน อะไรที่เอาได้ก็เอาเอาไม่ได้เราก็เก็บไว้ นี้ก็ได้นะแต่ไม่เอา เก็บไว้ก่อน เอายาวๆก่อน ตรงนี้ก็ได้มา เอานี้ก่อน เพราะเราไม่ได้เข้าไปตรงนู้นนะ นะคะ ไปเดี๋ยวไปหาดูฝั่งนู้นกัน ปล่อยไว้เป็นทำพันธุ์มั่งตรงนี้นะคะ โอ้ ไหน โอ้หน่อเล็กๆก็ยังเหลือเยอะนะ เนี่ยประเภทเนี้ย นี่นี่ด้านในอีก นะคะ ด้านในนี่ ตรงนี้นะ เราจะเก็บไว้ เราจะเอาแต่หน่อใหญ่ไปพวกนี้ก็เก็บไว้นะคะพวกนี้เก็บไว้ หน่อใหญ่สองหน่อสามหน่อนี้เอาไปนะ มาดูการทำ จิ้มหาตรงไหนจิ้มอ่อนๆโน้มลงมาเอา ด้านในมา อีกหน่อนึง ค่ะเราจะรวบรวมกัน รวบรวมว่าได้กี่หน่อนะคะนับ นี่เลยค่ะ รวบรวมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมัดค่ะมัดแล้วก็ยกไว้ที่รถกัน เนาะ นี่รวบรวมแล้วนะคะเอาหน่อยาวๆรุ่นใกล้ๆเคียงกัน นี่ นะคะ เอาไป ทำไว้เก็บไว้กินหน้าแล้ง นะคะยังมีอีกค่ะ ไป อืม ไปกันค่ะ มีอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเหลือหน่อเล็กไว้ ให้ เขาเจริญเติบโต ด้านนี้ยังมีเหลืออยู่เดี๋ยวมาหักเอาเดี๋ยวเราไปดูก่อนจะหักปะ เอาละค่ะแล้วก่อน งามเหลือเกิน ไม่เอาก็ ไม่เอาก็ได้แต่ว่ามันงาม นี่ค่ะหน่องาม จับด้านล่าง นี่ นี่ โอ้ หน่อเล็กก็ยังเหลือเยอะนะคะ นี่ ได้มาแล้วค่ะเยอะพอสมควรเดี๋ยวจะให้ไปดูเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะก่อนที่จะมาทำการ หั่นเป็นชิ้นๆไป เราไปดูกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดตัดตัดนะคะ เราทำการต้มกันเนาะ นี่ ว้าว เราปอกได้ทั้งหมดเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันค่ะ ส่วนหน่อใหญ่ๆนี้เดี๋ยวเราจะผ่าสี่นะคะ ใช้มีดผ่าสี่นะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราต้มแยกต่างหากค่ะ นี่ค่ะ ได้เท่านี้นะคะ ไปอัดไว้กินช่วงเวลาที่ไม่มีหน่อไม้กันค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดวิดีโอของแม่ตุ๊กด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เราต้มมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการแพ็คกันนะคะ นี่ถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ ต้มร้อนๆเลยนะคะ เราจะใส่ตอนที่เขาร้อนๆนะคะ